ป๋าพี่โลเอาพี่น้อง <laughs> ไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้ ไข่พะโล้แซ่บๆใส่หมูสามชั้นนะคะ มื้อนี้ขึ้นมาจากหนองพี่น้องกับผักบุ้งค่ะข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้องมาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะอิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
มาเด้อหิวเข่าวขอจัดเต็มเลยมื้อเนี่ย ขายปลาแล้วค่ะ แต่ว่ากะขายยังบ่หมดดอกเพราะว่าอย่างที่เฮามาค่ำเนาะพี่น้องเนาะก็เลยให้นายหูดำเป็นคนมาหุงข้าวสาวเสริมไปขายปลาแต่ว่าบ่ได้ทายนะพี่น้องนะ แบตสาวเสริมสามเครื่องหมดเพราะว่าสาวเสริมบ่ได้กลับบ้านนะ บ่ได้มาชาร์จไว้บัดนี้เพราะว่าแบงก์กับบ่มีก็เลย เอาละเอาปลาก้อนปลาสีเน่าสั่นก็เลยไปขายรถค่ะบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งทายแต่ขายอยู่หนองแล้วก็มาขายอยู่บ้านเฮานำแน่เนาะค่ะพอได้เงินคืนให้เพิ่นพี่น้องมา มื้อนี้จัดไข่พะโล้ค่ะใส่หมูสามชั้นเลยพี่น้อง มาเด้อค่ะ พี่น้องมากินข้าวกินน้ำค่ะ อาบน้ำครัวป่าพร้อมถึงเพป่าแดดเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะซอยกันกับแม่นะมึงดูป่าน้อย ปลาใหญ่ ไปเลาะขาย
ไม่ได้แกน้ำมา แต่ว่าเธอแก่นกิน
มันก็แล้วต่อมา ข้าวของกับยุทธงคนนี้เนี่ยค่ะ
นี่ครับนะครับพี่น้อง
มีคนมาอย่างก็ สวนสาวเสริมไปซื้อน้องปลาลายอยู่ สาวเสริมว่ามีทีมงานพี่น้อง มีแต่สาวเหมยกับบ้าวต้น ก็เลยว่าเอ้า มันยากกับบ้าเอาแล้วมันเมื่อยจากของพี่น้อง เมื่อยเถอะดิ พันเก็บปลาขึ้นมาได้อะ ขายปลาประทันปลากกับสีเนา พันบ่มาขายมันกับสีคำ นอกไปกับว่าเป็นเอาได้ป่าบางอย่างบ่คือปวกปลาคอป่าดุ บางอย่างเราก็ไปส่งลูกค้า ในหมู่บ้านน้ำ ซอยกัน ปลากระไร ตกปลากระไรตั้ง ปลากระเพาะแห่งนี้มีได้กินนะพี่น้อง แต่ว่าเมนูหมายถึงว่าเมนูปลากันแล้ว
เปลี่ยนแนวหลายๆมื้อละ
เพราะว่าในหัวดำมันไม่ได้มาป่าดูๆคือเขา เพราะเนี่ย เขาจะเฮ็ดเมนูป่าอีกอ่ะสิหลายเมนูอีก แต่เราสมัครแซ่บแล้วได้หมด ข้าวเหนียวก็กินได้มั้ย แค่กินข้าวเจ้า ปลาดุกกับเรือว่างสอ3 โลนี่แหละค่ะจะแบ่งกันมากินน้ำ อืม
ครับ
คันเอาเห็ดก่อนอย่างเงี้ยเขาต้องตุนโดนๆแน่เนาะ หมูสามชั้นมันก็ อันนี้เฮ้ยใส่เครื่องพะโล้หรือเฮ้ยปรุงเอง
ใส่ผงพะโล้แล้วก็เครื่องพะโล้แล้วก็ปรุงใหม่ รสของมักเด้
ผงพะโล้ที่เป็นซองกันป่ะ
แม่น มันก็เข้มข้นอยู่แต่มัน บ่เข้ารส
เอาอยู่ในซองมันมีอันนี้ป่ะ
บ่อันนี้ซื้อใหม่เด้ซื้อเป็นซองต่างหากเด้ซองหนึ่งเห็นบ่ มาใส่
แซ่บพี่น้อง
เอาหมูกรอบมึงเนาะ
พยายามเฮ็ดเวียกอะ ฟังเฮ็ดเวียกค่ะบ่ได้สนใจแนวกินปานใดดอก กินหยังก็กิน ดีแน่ได้พี่หนุ่ยค่ะ ต้องแซ่บเสยสัว แล้วก็บ่เซิงว่าไปเล่นน้ำได้พี่น้องแต่ละมื้อก็ได้สะเสริมสวนเรา ถือว่าบังคับก็ได้ ถึงมือเราบ่เรามี ถึงมือเราบ่มีประสบประสุมงานนี่หยังล่ะ เขาก็ไปเล่น แซ่บมึงลูกเอาจานแรกมาละ เอากันนะพี่น้อง
เนาะแต่แบ่งไป
กินบ่หมด
แบ่งไปเลย มันหลายหัว
ปลาคอตายประมาณ6 โลเนี่ย ก็ปลาคอน้อย แล้วสมก็ได้แพ้ตัดหัวมาขายเพิ่งซื้อหมด เหลือ4 โล อืม
เฮ้ยต้มขนาดเฮ้ย
อืม
เฮ้ยต้มขนาดใช่เฮ้ย
มันก็แซ่บ
อืม มันบ่มีอัน พริกกระเทียม
อีกหน่อยนึง
เบิ่งดิ
ข้าวกันอ้อนแบบนี้พี่น้องข้าวปั่นโจ๊กไม่ได้หย่ำเลยนะ นุ่มๆมันนะ เนี่ยจะเสริมมัก ผัดผักบุ้ง แต่ว่าอยากได้ลำง่ายๆนะผักบุ้งจีนที่ลำง่ายๆอวบๆ
แล้วมีเมืองหนังผักบุ้งร้อยน้ำมันไปเนาะ
มันเนาะ ผักบุ้งจีนกับผักบุ้งจีน อันนั้นผักบุ้งเพโพสต์
เฮ้ยเห็นประจับอย่างเดียวเนี่ยที่พูดนะ แต่
มันเป็นอาหารที่แบบบาง มากไปเลยเนาะ สำหรับสาวเสริมก็กินได้อยู่แต่ว่า ถ้าบ่มี อารมณ์บ่พาอยากแห้งอีหลีกะ
มันมัก
บ่กล้ากิน
แซ่บอยู่เนี่ยใส่ใบขี้หูใส่ใบขี้หูด
เดี๋ยวก็บ่ค่อยกินปานใดบ่แม่นบ่กล้ากิน บ่มีแนวไหนที่เธอบ่มักดอกอาหารครับ เป็นพวกปลาพวกหยังจังซี้เห็นเรากินน้ำสะสมเราบ่แล้วเด้พี่น้อง เราบ่ค่อยมัก เขาสิว่ากับมันก็บ่ค่อยถือ คนเฮามันก็มักต่างกันเนาะ เฮาก็ปรับกันเอา มื้อถูกใจแล้วแน่ มื้อถูกใจเฮาแน่
เมื่อเข้าใจกันตรงกันแน่สิ
แต่ว่า หลังจากกินพะโล้เสร็จมื้อใดเนี่ย แนวสมอยากต้องเป็นตำบักหุ่ง
จำแห้งดีครับ
ผัดผักบุ้งหน่อยพอนะ
สองมัดพุ่น
มันแก่ ให้ใส่งั้นสิมันแก่ ตรงนี้มากวน มากวนตลอดนะ เห็นปะ แต่ว่าเรื่องกับว่าเรื่องเด้อพี่น้อง แม่น่ะถืกกัด ไปฉีดยาสองเทื่อละ
ไปเหยียบเพิ่นเนี่ย
ไปนอนขดอยู่ผาแล้วลืมเบิ่งมา
แซ่บ
แซ่บคักเด้อค่ะบัดนี้พี่น้อง เอาละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ มื้อนี้เข้ามาเคลียร์งาน เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็ลงท่งอีกแล้วเด้เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องนะคะ